จะเอาเงินออกจากเกม Bomb Crypto ทำยังไง มาดูกันครับนี่เห็นแล้วนะครับนี่ขึ้นเข้ามาแล้วนะครับเมื่อกี้เองปึ๊บ 4,028 บาท ตรงนี้นะครับเข้ามาแล้ว
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอลมันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิตคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับ วันนี้อยู่กับ Bomb Crypto อีกครั้งหนึ่งก็ต้องบอกว่าช่วงนี้โห เรียกว่าขึ้นปื๊ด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 มากเลยครับสำหรับเกม Bomb Crypto นะครับ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการนำเหรียญออก ซึ่ง ผมเคยทำทั้งเหรียญเข้าเหรียญออก แล้วก็เล่นเกมแล้วแต่ว่ามันเป็นคลิปยาว เดี๋ยวผมจะพยายามซอยคลิปสั้นๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังมา อันดับนี้ครับผมคลิปนี้จะเป็นการนำเหรียญ นะครับ เมื่อเราเก็บได้เอาออกมานะครับ ผมว่าเป็นยังไงมาดูกันโอเค แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเหรียญที่ออกมามันจะมีเงื่อนไขอะไรของมันอีก เดี๋ยวค่อยพูดกันระหว่างที่กดแล้วกัน เพราะมันตอนมิ้นน่าจะนาน คำเตือนวิดีโอนี้เป็นการรีวิวเท่านั้นไม่ได้เชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะครับ มาครับ ต้องบอกว่า ID นี้ผมเล่นมาเนอะและมันก็ได้ถึง 40 เหรียญแล้ว ซึ่ง rate ตอนนี้ครับผมถ้าคุณถอนออกตอน 40 เหรียญอ่ะคุณจะเสียค่าภาษีอยู่ที่ 10% ก็คือประมาณ 4 เหรียญประมาณ 4 เหรียญนะครับ 4 เหรียญตอนนี้ประมาณ 400 กว่าบาทนิดๆโอเค แต่ถ้าว่าคุณเก็บเหรียญต่อไปเรื่อยๆถึง 80 เหรียญแล้วคุณค่อยกดถอนออกเนี่ย คุณจะได้รับ สิทธิพิเศษก็คือคุณจะได้รับค่าธรรมเนียมในการถอนนะครับ จะเหลือแค่ 3% เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นยิ่งคุณเก็บเหรียญได้เยอะเท่าไหร่แล้วค่อยถอนอ่ะมันก็จะคุ้มมากกว่า แต่ว่าตามสไตล์ผมคือถอนได้เมื่อไหร่ผมก็จะถอนเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมก็มีการงอกนะงอกถอนงอกถอนสลับกันไปแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ตัวบุคคลนะเรื่องนี้ผมไม่สามารถบอกใครได้นะครับ แล้วผมก็รีวิวเท่านั้นด้วยไม่ได้อะไรเลยมาเดี๋ยวผมกดเคลมก่อนนะ วิธีการเคลมนะครับ เมื่อเรา บอกก่อนวิธีการเคลมคือคุณต้องเก็บเหรียญให้ได้มากกว่า 40 เหรียญขึ้นไปนะ 40 เหรียญ Bcoin นะครับผมและต้องมีเหรียญ Bcoin ติดกระเป๋า 1 เหรียญอย่างเช่นที่เห็นนี่ ผมไปดูก่อนนะ เนี่ยก็จะมี Bcoin ติดกระเป๋าอยู่ 1 เหรียญนะครับผมเงื่อนไขนะ ติดกระเป๋าไว้ 1 เหรียญนะ Bcoin และเก็บเหรียญให้ครบ 40 เหรียญขึ้นไปแล้วกดเคลมมา โอเคครับผมก็ใช้เวลาอยู่สักแป๊บดึงไม่นานอยู่ที่ประมาณ 1 นาทีโดยประมาณนะครับผมแต่ผมตัดทิ้งไปแล้วแหละ เราจะได้อยู่ที่ 36.38 อย่างที่บอกครับว่าผมโดนค่าธรรมเนียมไปแล้ว 10% เลยทีเดียว 36.38 แน่นอนครับเดี๋ยวเราจะทำการ โอนเหรียญนี้ออกมาเป็นเงินบาทไทยด้วย ผมจะทำการโอนออกมาเป็นเงินบาทไทยให้ทุกคนเห็นเลย ทุกขั้นตอนเลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่กดเคลมอย่างเดียวแล้วจบคลิปไม่ใช่ แต่เราจะทำการโอนเหรียญออกให้ทุกคนเห็นครับว่าทำยังไงมา ตอนนี้เหรียญเข้ากระเป๋ามาแล้วนะครับ 37.38 เมื่อกี้ได้ 36.38 ใช่ป่ะโอเคเช็คก่อน จริงไม่จริง 37.3806 ทำตรงนี้นะครับผมโอเค เรียบร้อย มาวิธีการนะครับผมทุกคนแล้วแต่ตัวบุคคลนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยต้องทำตามผมนะ แล้วแต่ตัวบุคคลนะ ส่วนผมอ่ะผมชอบที่จะเข้าที่เว็บไซต์นี้บอมCoinMarketCap มันค่อนข้างง่าย ทุกความขี้เกียจของผมด้วยแหละ นี่ ตอนนี้ราคาเหรียญอยู่ที่ 112 บาทนะครับ.38นะ ผมก็จะทำการ swap เหรียญที่นี่เลย วิธี swap ก็คืออันนี้ครับผม swap Bitcoin คือการนำ Bitcoin ที่เรามีอยู่ครับผมแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ BUSD มาครับ ก็คือเขาให้ทำอะไรผมก็กดเถอะเน็ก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 ผ่านไป <laughs> ที่จริงอ่ะทำอย่างที่ผมพูดอ่ะไม่ถูกนะ แต่ว่าผมเป็นคนประเภทนี้อยู่แล้วอ่ะ เข้าใจอารมณ์นะ ผมเป็นคนประเภทนี้อ่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจอ่ะก็กูเป็นคนประเภทนี้อ่ะอย่างที่บอกครับว่าคุณต้องมีเหรียญ Bitcoin ติดกระเป๋า1เหรียญ เพราะฉะนั้นผมจะเก็บไว้1เหรียญนะครับ ผมจะได้คืนแค่นี้เท่านั้นครับ ผมจะได้ทั้งหมด 122.87 นะครับ โอเค กด swap เช็คดีๆนะครับนะพาไพอัปเดตกด escape ใหม่นะครับผมนี่ แล้วก็กด swap ถ้าจะ swap เหรียญไหนเช็คให้ชัดๆนะครับ ด้านบนนะ Bitcoin swap เป็น BUSD แต่ถ้าจาก BUSD จะเป็น Bitcoin ก็ต้องเอา BUSD อยู่ข้างบน ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปในส่วนของการนำเงินบาทเข้าสู่การซื้อขายเหรียญ Bitcoin แล้วก็เข้าเกมนะครับผม เดี๋ยวค่อยสอนกันอีกทีหนึ่งรอดูนะครับ เป็นคลิปต่อไป แต่ตอนนี้ขออนุญาตเอาเหรียญออกก่อน เนื่องจากพอดีเหรียญมันครบพอดีก็เลยตัดสินใจว่าทำคลิปแล้วก็ทำให้รู้จักเลย ถ้าหากว่ามันขึ้นสีแดงอย่างนี้ นั่นหมายความว่ามัน swap ไม่ผ่านนะครับ ทุกคนต้องทำการ swap ใหม่ ผมต้อง swap ใหม่นะ แน่นอนครับว่าค่าแก๊สที่เรา swap ไม่ผ่าน มันก็จะเสียค่าธรรมเนียมไป เป็นเสียตังค์ไป ก็เสียไปเถอะ <laughs> บอกก็เสียไปเถอะน่าจะได้ 3,000 กว่าบาท ถ้าให้เดานะ น่าจะ 3,000 กว่าบาทก็โอเคกินข้าวได้ ได้ถึง 4,000 ก็ดี ไม่ผ่านอีกแล้ว งานใหญ่แล้ว งานใหญ่แล้ว 2 รอบแล้ว แล้วแต่นะครับ บางคนอาจจะเปลี่ยนในส่วนของ slipping page เดี๋ยวนะบางคนอาจจะเปลี่ยนในส่วนนี้นะครับผมเนี่ย slipping ตรงนี้อาจจะเพิ่มเป็น 1% หรืออะไรเงี้ย ยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงขึ้น โอกาสที่จะได้เขาเรียกอะไรนะswap ได้ง่ายขึ้นนะครับ ยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นจะ swap ได้ง่ายขึ้น แต่ว่ายิ่งเปอร์เซ็นต์สูงขึ้น เราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมมากขึ้น เช็คเช่นเดียวกันนะ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆนะครับ ยังไงก็โปรดพิจารณาด้วยนะครับ ผม swap ไปดู อย่างน้อยก็ให้เห็นกันชัดๆเลยครับว่าได้ไม่ได้ ทำให้เห็นจริงครับว่าบางทีมันไม่ได้แบบนี้มันก็มีเนี่ย2ครั้ง 2 ครั้งแล้ว มาดูครั้งที่3 ครั้งที่3จะได้หรือไม่ วันนี้ตาบวมมาก <laughs> วันนี้ตาบวมมากโอเคครับครั้งสามได้แล้วได้มา122 BUSD นะครับผม โอเค เรียบร้อย เนี่ยมันขึ้นสีเขียวแล้วคือได้แล้ว เรียบร้อย อันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ ปิดไป รอแป๊บหนึ่งครับ ให้มันขึ้นตรงนี้ก่อน BUSD มันขึ้นมาตรงนี้ ถ้าขึ้นก็ใช้ได้ละ รอแป๊บหนึ่ง หรือแบบถ้าแบบเป็นคนรีบร้อนขึ้นมาได้เนี่ย122 BUSD เช็คก่อนนะในกระเป๋าเวลาทำอะไรก็เช็คนะฮะ122เนี่ยเมื่อกี้มีอยู่นิดหน่อยกลายเป็น123นะ123.5เอาละ122มันกี่เหรียญวะเราก็คำนวณเหรียญเลย BUSD ซึ่งที่จริงแล้วมันจะไม่ตรงหรอกครับถ้าว่าเข้าเมืองไทย เหรียญแปลงเหรียญเนี่ยเข้าไทยจะไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นัก มันจะมีแบบเขาเรียกอะไรเหลื่อมล้ำนิดหน่อยอะไรเงี้ย 4,000 บาท 4,000 บาทให้สี่นึกว่า 3,000 กว่าบาทให้ 4,000 บาทนะครับโดยตรงนี้ โอเคหลังจากนั้นผมจะทำการฟังนะครับผมจะทำการ เอาเหรียญทั้งหมดเนี่ยครับ BUSD ทั้งหมดเนี่ย ผมไปดูก่อนเดี๋ยวก่อนนะเนี่ย123.5เอาแค่123พอนะ123เหรียญเข้าสู่กระเป๋า สตางค์โปรของผม แล้วก็ถอนมาเป็นเงินบาทไทยให้ทุกคนดูกันไปพร้อมๆกันเลยมา วิธีการก็คือเราไปที่ในส่วนของสตางค์โปรของเราครับเปิดขออนุญาตนะปึ๊บ อันนี้เป็นสตางค์โปรของผมนะครับมีตังค์อยู่600กว่าบาทเป็นที่เดินผ่านทางเดินผ่านเงินอ่ะเป็นที่ผ่านเงินของผมโอเคในหน้าแรกนะสตางค์โปรเราไปที่ wallet ครับนี่ผมจะเอาเหรียญเมื่อกี้นี้ที่ผม swap ไปนะ BUSD อ่ะผมจะเอาเหรียญเนี่ยเข้ากระเป๋าสตางค์โปร ก็คือเข้ากระเป๋าเนี่ยวิธีการเอาเข้าก็คือไปที่อันนี้ครับ BUSD ซึ่งถ้าใครไม่เห็นนะครับให้กดค้นหาตรงนี้นะเนี่ยเราไปที่ wallet ใช่ไหมแล้วก็ไปที่ balance นะ นี่ wallet ปึ๊บอันนี้แล้วก็ไปที่ balance อันนี้แต่ถ้าเราหาเหรียญไม่เจอเราพิมพ์เลยอยากได้เหรียญอะไร BUSD นี่เราจะเจอเหรียญนะครับผมอยากได้เหรียญอะไรก็เขียนแบบนั้นBitcoin BITCOIN อะไรเงี้ย Bitcoin อะไรเงี้ยซึ่งผมติดติ๊กตรงนี้ไว้มันก็เลยไม่เจอมันบอกให้ ผมติ๊กไว้ว่าให้ปิดอันไหนที่ไม่มีตังค์ให้ปิดเลย ถึงถ้าเปิดก็ได้ถ้าเปิดก็จะเห็นเหรียญอ่ะแต่ผมคนนี้ญาติปิดแล้วกันขี้เกียจเห็นเยอะมันเยอะไป โอเควิธีการก็คือเราจะเอาเหรียญ BUSD จาก MetaMask ผมอะเข้ามาในนี้เพราะฉะนั้นผมจะกด deposit นะครับผมตรงนี้เป็นการนำเหรียญเข้ามาโอเค ซึ่งการนำเหรียญเข้ามาทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับมี2 chain นะครับ chain แรกคือ Binance Smart Chain ตัวสัญลักษณ์ก็คือ BEP 20แล้วก็ Ethereum สัญลักษณ์คือ ERC 20นี่ครับ2 chain นี้นะ2อันนี้นะครับถ้าถามผมอะผมเห็นว่า address มันเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงแต่ว่ากันพลาดนะครับเวลาคุณจะโอนเหรียญใดก็ตามนะครับถ้าโอนต้องเป็น chain เดียวกันเท่านั้นนะครับผมโอเคนะ ถ้าไปทำ bridge มาอีกเรื่องนึงคนละเรื่องกัน เรามาตรงนี้ chain เดียวกันเพราะฉะนั้น chain ที่เราเล่นอยู่ตรงนี้มัน chain อะไรวะเรากลับไปดูส่วนของ MetaMask ซึ่งเวลาเรา chain ดูตรงนี้ครับนี่เห็นไหม Ethereum Mainnet กับ Binance Smart Chain เห็นไหม เราอยู่ในส่วนของ Binance Smart Chain เพราะฉะนั้นเงินนี้อยู่ใน Binance Smart Chain นะครับ สักครู่นะครับ มันต้องทำไปทุกๆขั้นตอน เราก็จะต้องเลือกในส่วนของ Binance Smart Chain ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอาในส่วนของ address พูดง่ายๆคือมันคือเลขที่กระเป๋าเงินของเราอะครับกด copy มา นี่ผม copy ไปแล้วนะนี่เช็คด้วยนะ950 e1 โอเค หลังจากนั้นครับเราก็จะไปที่ MetaMask ครับ เข้าไปเลย MetaMask แล้วก็กดส่ง กดส่งครับ แล้วก็กดวางตัวเลขที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นี้ 950e1 ตัวเดียวกัน โอเค อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวผมจะทำการโอนเหรียญBUSD ตรงนี้ที่มีอยู่ 123เหรอ เอาเป็น 120 แล้วกันนะ <laughs> 120 เหรียญแล้วกันนะ ที่เหลือเดี๋ยวผมเก็บไว้เผื่อแบบค่าแก๊สค่าอะไรเงี้ยเก็บไปใช้บ้าง โอเค เนี่ย120 เหรียญผมก็จะทำการใส่ตัวเลขลงไป แล้วหลังจากนั้นก็กด next ถ้าใครอยากกดโอนทั้งหมดก็ได้ครับ กด max ก็ได้มาเหมือนกัน กด next ไปครับ นี่เรียบร้อยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดกด confirm เช็คตรงนี้ดีๆนะครับ คุณใช้อะไรเป็น120นะครับ มีค่าแก๊สอีกนิดๆหน่อยๆ โอเค กด confirm ไป แล้วก็รอตรงนี้ครับ รอตรงนี้ขึ้น ที่จริงวิธีการซื้อหรือขายเนี่ยผมทำหลายคลิปแล้วนะ เรียกว่าเป็นการ back to the basic ก็ได้ เพียงแต่ว่าอันนี้เจาะไปในส่วนของ Bomb Crypto ซะเป็นหลักมากกว่า ซึ่งผมไม่เคยเจาะในส่วนของ Bomb Crypto อ่ะ อันนี้ครับผม send ไปแล้วนะครับ BUSD นะครับ ไปละ120 เหรียญ ไปที่address นี้ address นี้ก็คือกระเป๋าของผมตัวนี้ โอเค เรามาดูกันว่ามาจริงไหม เวลาดูครับดูตรงนี้ครับ deposit ตรงนี้ครับผมเป็น history นะ เป็น history ตรงนี้นะครับผม นี่ฝากเข้า ฝากเข้า นี่ครับ เห็นไหมมาแล้ว มาแล้วนะ มาแล้ว เห็นไหมครับ มาแล้ว มาแล้ว เราสามารถเช็คพวกต่างๆ นานาจากเทคได้ ไอจากตรงนี้ครับTX ตรงนี้ได้ดูเลยเช็คได้ ผมเปิดให้ดู นี่ มันจะเช็คตรงนี้ให้เลยนะครับผม แต่ตอนนี้ก็แค่รอว่า เอ้ย เดี๋ยวรอในส่วนของตรงนี้ว่า เอ้ย เสร็จหรือยัง ถ้ามันขึ้น success ก็คือเสร็จแล้ว รอก่อนนะครับ รอก่อน รอก่อน โอเคครับ มาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขึ้น success แล้วนะ ตรงนี้นะ120นะ อ่ะ เรามาดูใน balance กันว่าจริงไหม ขึ้นมาไหมพัมพามขึ้นมาแล้วนะครับนี่เป็น120 127ซึ่ง7เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเก่าผมนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ เดี๋ยวผมจะถอนออก 120 เหรียญนะครับผม ซึ่งเราไม่สามารถถอน 120 เหรียญเข้าแบงก์ไทยได้เลยนะครับ ฟังนะ BUSD ไม่สามารถเอาออกมาเป็นเงินบาทไทยได้นะครับ คุณต้องแปลง BUSD ให้เป็นเงินบาทไทยก่อนอีกหนึ่งรอบ วิธีการก็คือเอา BUSD ครับไปเทรดให้เป็นเงินบาทไทย ตรงนี้ครับผมมุมซ้ายเห็นไหม ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นคุณกดค้นหานี่เลยด้านขวาเนี่ย ขวาขวาช่องนี้นะครับ BUSD จดจำไว้อย่างหนึ่งครับว่าเราอยากจะเทรดอะไร เราจะทำอะไร อย่างณปัจจุบันคือผมอยากที่จะขายเหรียญ BUSD ออกไป 120 เหรียญ ถูกไหม ที่จริงอะถ้าใครมีเต็มส่วนมากเขาจะขายเต็มแหละกด 100%ก็ได้ ง่าย ง่ายเลยง่ายง่ายเลย แต่เราจะขายแค่ 120 เหรียญ โอเค เห็นไหม ผมก็จะใส่แค่ 120 เหรียญนะจำนวนที่ผมจะได้รับจะได้ 4,036.54 ตรงนี้นะครับ 4,036.54 แต่ว่าราคาตรงนี้ครับ มันจะอัปเดต real time มากดูตรงนี้ปึ๊บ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 จำผมไว้นะ ถ้าคุณจะขายสีแดงนี่นะ คุณต้องให้ราคาตรงกับตัวนี้นะ นี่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 ปึ๊บ นี่ตัวนี้นะ ตัวบนสุดนะ แนะนำว่าบนสุดนะ ถ้าคุณจะซื้อนะ คุณต้องให้ราคาตรงกับตัวสีแดงตรงนี้ถ้าตัวสีแดงนี้ต้องตรงกับตัวสีเขียวนี่อ่ะอย่างงอย่างง ผมพูดหลายรอบมากเลย ตอนแรกๆผมโคตรงงเลยกับชีวิต อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะเอาไปว่าเรามาเพื่อที่จะขายเหรียญ BUSD นะครับ 120 เหรียญตามนี้นะ 120 เหรียญผมจะขายเหรียญ ราคาเหรียญละ 33.72 ตามที่ขึ้นมาเป๊ะเลยนะ โอเค ผมกดขายโบะ นี่ 4,037.74 ไม่รู้จะได้ขนาดนี้ไหม ซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ขนาดนี้จริงๆหรอก ยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดนะเนี่ย ยังไม่หมดนะ ได้มาแล้วส่วนหนึ่งได้มาแล้วส่วนหนึ่งส่วนที่ได้มาอยู่ที่ 2,654.1 นะครับผมโอเค2,000เท่าไหร่นะ 2,654.1 ซึ่งผมมองแล้วไม่รอแล้ว ผมกด cancel ไปอีกรอบหนึ่ง ผมกด cancel ไปก่อนนะ ผมเหลืออีก 48.29 ถูกไหม ผมใส่ไปเลย ลบไป 7 นะ เพราะ 7 มันมีอยู่แล้ว 41.29 ราคาก็ต้องเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็นตรงนี้ เปลี่ยนเป็นตรงนี้นะครับผม โอเค แล้วกดขาย 1 จะได้คืนอีก 1,388.9 โอเค ซึ่งถ้าใครไม่กดยกเลิกแบบเมื่อกี้ผมก็ได้ครับ ไม่ยกเลิกออเดอร์ก็ได้ เพียงแต่ว่าผมขี้เกียจรอ <laughs> ผมขี้เกียจรอมากๆ เรียบร้อย ผมได้มาแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตคำนวณเลขนะครับ เลขที่ผมจะได้กลมๆอยู่ที่เท่าไหร่วะ แบบหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ โอเค 2,650 เห็นไหมโทน 2,000 ใช่ปะ อ๋อยังโทษเพิ่งขึ้นนี่ 2,654.1 2654.1 2654.1 บวกกับ 1391.88 1391.88 1 บวกกับ 1391.88 ใช่ไหม88นะ8โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อยู่ที่ 4,045.98 นะครับผม นี่คือเงินได้นะครับ เมื่อสักครู่นี้จาก 120 เหรียญนะ อันนี้ตอนนี้เป็นเงินบาทไทยแล้วนะครับผม แต่ว่ามันจะอยู่ตรงนี้ครับที่ wallet เงินบาทไทยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นอยู่บนบาทไทยแล้ว เดี๋ยวนี่เป็นเงินบาทไทยไปแล้วนะ นี่ แต่อันนี้200 กว่าบาทเนี่ยมันคือเงินเก่าผมที่ผมมีอยู่ เดี๋ยวผมจะทำการถอนเหรียญต่ออีก บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆเอาให้ครบอ่ะ เอาครบอ่ะจริงๆวันนี้คือแบบแนะนำครบอ่ะ เดี๋ยวผมจะถอนเหรียญออกนะ ผมจะไปที่ถอนที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ผมได้เหรียญมาเท่านี้ 4,045.98 ผมตีเป็น 4,046 แล้วกันนะ โอเค ขออนุญาตตีเป็น 4,046 เวลาถอนจะมีคอยกับเงินสดนะครับ เลือกที่เงินสดนะ เลือกตรงนี้ที่เงินสดนะครับ ใส่จำนวนเงิน ผมสมมติว่าเขาจะใส่แม็กกัน แต่ว่าผมก็จะใส่แค่ประมาณเมื่อกี้นี้ เท่าไหร่วะไม่จำ <laughs> ไม่เคยจำ 4,046 อ่ะ 4,046 ใช่ไหม ซึ่งค่าธรรมเนียมในการถอนคือ 18 บาทนะครับผม เราจะ เมื่อได้เสียค่าธรรมเนียมในการถอนเท่ากับว่าเราจะได้เงินแค่ 4,028 นะครับผม โอเคไหมตรงนี้ ก่อนที่จะกดอะไรนะครับ ตรงนี้นะ จะมีตรงนี้นะครับผม นี่ให้ใส่พร้อมเพย์ตรงนี้นะครับผม ใส่พร้อมเพย์ตรงนี้นะครับผม ที่ผมเซ็นเซอร์ไว้เพราะว่ามันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือผมนะ ผมผูกพร้อมเพย์เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมไว้ ผมก็กดไปปุ๊บ โอเค แล้วก็กด withdraw ครับ ปึ๊บ หลังจากนี้ครับผมเขาก็จะให้เรา ใส่ในส่วนของ รหัสยืนยัน 6 ตัว ซึ่งตรงนี้นะครับผมเราจะได้มันมาช่วงที่เราทำการสมัครของ Satang Pro นะครับ ถ้าเราไม่สมัครเราจะไม่รู้นะครับว่ามีตรงนี้ด้วย แต่ถ้าเราสมัครแล้วอะไรแล้วเรียบร้อย มันจะมีตรงนี้ขึ้นมาอยู่แล้ว อยู่ในมือถือของคุณนะครับผม มันจะเป็นแอปพลิเคชันในการตรวจสอบ เราจะได้ว่า one time password เอาไว้ป้องกันเวลาแบบมีคนเข้ามาเข้า ID คุณได้ แล้วก็แฮ็กเอาเงินไป ซึ่งมันก็ทำไม่ได้ง่ายๆไงมันก็จะต้องแบบ เสียนู่นนี่นั่นจะต้องทำอะไรยากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลังจากที่ผมยืนยันแล้ว 6 หลักเนอะมันก็จะบอกให้เราไปยืนยันต่อในอีเมลโอเค เราจะไปอีเมลกันครับ โอเคครับ นี่ครับอีเมลในการถอนนะครับ อยู่ตรงนี้นะนี่ถอนนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ค่าธรรมเนียมที่คุณจะได้เนี่ยคุณจะได้ 4,028 นะครับ ก็กด confirm โป้ง กด confirm ปุ๊บเรียบร้อยครับผมตอนนี้เงินเข้าบัญชีผมแล้ว เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าเข้าจริงหรือเปล่า จะได้ทุกคนเห็นนะ เห็นกันชัดๆไปเลย โอเค เอาผมให้ดูบัญชี SCB ผมก่อน จะได้เห็นกันชัดๆนี่เงินเข้าแล้ว มันก็เตือนแจ้งเตือนเห็นใช่ไหมครับ นี่นะ เห็นนะ โอ้ ผมบังขอโทษว่ะ <laughs> ผมบังนี่เห็นแล้วนะครับนี่คือเข้ามาแล้วนะครับเมื่อกี้เองปึ๊บ 4,028 บาท ตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้ว โอเค ผมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า เพราะว่ามันตัวเล็กมาก ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวว่าเรียกว่าให้เห็นนะเรียบร้อยครับ ก็ถ้าว่าเงินเข้าบัญชีผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นี่คือวิธีการ ทำเงินในส่วนของ Bomb Crypto ถ้าเราเก็บครบ 40 เหรียญ แต่ยอมเสียภาษีก่อนนะ เสียภาษี 10% นะ 10% ปุ๊บ ถอนออกมา แล้วก็เอามาแปลงเป็น BUSD แล้วผมก็จะแปลงเป็นหลังจากแปลงเป็น BUSD ผมก็จะเอา BUSD เนี่ยครับโอนเข้ามากับ Satang Pro แล้วพอโอนเข้ามาที่ Satang Pro เสร็จแล้วปุ๊บผมก็เทรดเหรียญ BUSD กลายเป็นเงินบาทไทย แล้วค่อยถอนออกมาเป็นเงินบาทเข้าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการทำเงิน เรียกว่าการทำเงินของเกมนี้เลยทีเดียว <laughs> โอเคครับผมประมาณนี้วันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนถ้าหากว่าใครสงสัยอะไรยังตรงไหนหรือว่าข้องใจอยากจะปรึกษาก็สามารถพูดคุยได้นะครับอยู่ในdescription นะครับจะมี Facebook อยู่สามารถพูดคุยแบบส่วนตัว เรียกว่าเป็น Exclusive เลยคุยกันส่วนตัวแต่ผมหลายๆคนละก็พอบอกว่าเฮ้ย พี่ครับมีกลุ่มไหมมีกลุ่มไหมอะไรเงี้ยถ้าอยากจะมีกลุ่มใครก็ได้ครับทำเสร็จแล้วเดี๋ยวทักมาหาผมแล้วกันนะเดี๋ยวผมเข้าไปอยู่ในกลุ่มด้วยนะผมไม่อยากทำเองก็ถ้าพี่อยากทำครับทำเลยทำกันเลยผมอนุญาตให้ทำได้เต็มที่แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปเป็น คนที่อยู่ในนั้นแล้วก็มาพูดคุยกันได้ทุกเรื่องเลยครับผมโอเคประมาณนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ